กู <laughs> กำลังจะมีคอนเทนต์แล้วน้อง น้ำตาจะไหล ตายแล้วเหรอ มันฆ่ากูเหรอไอ้สัสก็สำหรับคอนเทนต์โซโล่ที่ผมไปฆ่าได้ก็จบลงไปแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยไปตายมานะใน Open World นะครับ ส่วนเหตุผลที่ผมเอามาลงนะครับ เพราะว่าอยากให้คนที่อยากจะศึกษาจากคลิปที่ผมตายดูนะครับ ให้ไปประยุกต์ด้วยตัวคุณเอง แล้วก็2นะครับ มันมักจะมีคนที่คิดว่าผมเนี่ยลงเฉพาะช็อตที่ผมฆ่าได้นะ ซึ่งมันไม่จริงนะ ผมก็ตาย ซึ่งเดี๋ยวผมจะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ให้พวกนั้นเนี่ยฟินน้ำแตกกันไปเลยนะครับ Enjoy เอาละ ฮะ โอ้ฮะฮะ Ganker one shot Ganker one shot Ganker one shot ไอ้เหี้ยนี่ฮิวใส่กู เฮ้ยอะไรล่ะ เกือบตายแล้ว สิ่งที่เขาจะทำ <coughs> ไม่ได้เคลี้ยงยาเฉยนะ เห็นว่ามันเปลืองไม่อยากใช้ยา นิดเดียว หมอนี่เขาต้องอยากสู้กับเราแน่เลยไหนมาลองได้ไหมอ่ะ เอ้ยยา ไอ้ยา โอ้น้ำตากูจะไหล นิดเดียว
น่าจะตกอยู่น่าจะตกอยู่
สวยสวยสวยเตรียมสู้เตรียมสู้เตรียมสู้
ด้านหลัง2 ล้านนะพี่
สู้สู้
เตรียมสู้ฮาบอกฮาบอกเตรียมสู้
มันมีโบแคตเตอร์มันมีโบแคตเตอร์นะ
โอ้ยเรียบร้อย
เอ้า ไปได้อยู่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 มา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 สามตัว
จะตายแล้วครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงแล้ว
เด็กกิฟเวอร์เด็กกิฟเวอร์ตัวแพงมันอยู่ตรงเนี้ยสวยเด็กกิฟเวอร์
นั่นน่ะไอ้นี่จะตายไอ้นี่จะตาย
เอาเด็กกิฟเวอร์ก่อน
เอามาดิเอามาดิเอาให้ได้
ไปไหนวะน่ะ
เด็กกิฟเวอร์ตายเด็กกิฟเวอร์ตาย
สวย
ตายเด็กกิฟ
ช่วยหน่อย
เอานี่ด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เอาเร็วเร็วเลยมาร์คหัวมัน
ไปหาจะไปหาหลอตัวนี้เอาทีนี้
อันนี้เทป8 2 ล้าน 5 2 ล้าน 5
โดนฆ่าพี่กูเหรอไอ้ซ่าพี่กูเจ็บชีวิตมึงจบไอ้ควาย
ฆ่าพี่กู
เพื่อนกูเจ็บชีวิตมึงจบเพื่อนเจ็บ
มีไม่ต้องห่วงได้เด็กกิฟเวอร์เทป9
ประมาณ10ตัวประมาณ10ตัวตรงนี้
ไม่ใช่เซ็ตแคปไม่ใช่เซ็ตแคป
มามานี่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 
เป็นเซ็ตแก๊งเป็นเซ็ตแก๊งเหมือนกันแต่เสื้อเฮลเลียนไม่ใช่
เออ
พี่เบต้องสับพาละ
สับแล้วกูสับแล้วกูพร้อมเล่น
เจอพามาละ
โอเค
พามาชื่อตัว L
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวแคปให้
นั่นนะพามัน
3 2เดี๋ยวมันอยู่ลึกมันอยู่ลึกมันอยู่ลึก
มันเล็งกูแล้วมันเล็งกูแล้ว
แคปมาแคป
สวยมันแคปมันแคปมันแคป
มันจะตายแล้วเห็นไหม ระวังฮิวโดนระวังฮิวโดนสเปซหน่อย
พามันอยู่เนี่ย
กูน่าจะโดนแล้วแหละกูน่าจะไปแล้วแหละ
เฮ้ยยัง
ตายหนึ่ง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 
ฮิวเรามาแล้วฮิวเรามาแล้ว
ตายสองแล้วตายสอง
ฮิวเรามาแล้ว สเปซหน่อยสเปซหน่อย
ตายสองแล้วตายสองแล้ว
กูได้แล้วกูได้โอเคขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
3 วิ 3 วิ 3 วิออนปิงมาตรงผมหน่อยดิฮิวพระพระพระ
ไปช่วยโจนะช่วยเอมี่ดิ
ผมเล่นพระมันอยู่ผมเล่นพระมันอยู่
นี่นี่นี่
อยู่ผมฮิวกันหน่อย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 
กันอยู่ที่
ตอนนี้มันตายไปสองแล้ว พระมันเนี่ยพระมันฟรีเนี่ยโจทานอยู่เพิ่งช็อตนะ
3 วิ 3 วิ 3 วิ 3
2 เลยช็อตเลยช็อตเลยมันตกยาแล้วพระตอนนี้พระตกยา
ไปนี่แบบพาตัวนึงจะตายแบบพาตัวนึงจะตายสวยแบบพาตัวบนก็ตาย
มันรวบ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 
save แล้ว save แล้ว save แล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายสามแล้วตายสามแล้ว
พระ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 
จะเรียกเลย
พระพระ
วิ่งสวยสวยสวย
ตันให้ตันให้
ตามมาบาม
ไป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 พามาไปพามา
เดี๋ยวมันน้ำไม่พอ
จอกอพระนะจอกอพระละ
จับพระจับพระจับพระให้ตายโอ้ยมันตกนั้นว่ะ
หัวกะโหลกไปแล้วพระตายแน่
โจทานโจทานมาช่วยหน่อย
พระตายแน่100%เอาตัวอื่นได้เลยเนี่ย
ได้ได้ได้
พระตาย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 
มันจะรีบละไอ้เหี้ยอย่าให้มันรีบไอ้สัตว์
น่าจะ
ตาย
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้ไอ้ที่นั่นก็
มาทีมต่อไปไง
มีวิ่งออกซ้ายบนตรงนี้ตัวหนึ่งมาผมหน่อย ซ้ายบนซ้ายบนตัวหนึ่ง
ขอขอบคุณกับการบิ๊ก
ซ้ายบนตัวหนึ่ง
นี้นะครับ
เอาจริง
เออ
กูแตก
1.5M
ตามกูมาหน่อยมาหน่อยตรงนี้ตัวนึงว่ะ
โอ้เข้าประตู
กูไม่รู้กูแดกอย่างเดียวตอนนี้
อุ้ยเหี้ยมันเมาได้ยังไงวะ
พี่ไม่ได้พกพามา
จนทานยาตัวใหญ่
ไม่
เออถ้าจะเบ็ดวันช็อตก็ใส่ยาตัวใหญ่ไว้นะ
โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ย
เจอแล้ว
กินด้วยเหี้ยมีกินด้วยสัตว์ลืม
มีมาผมลงแล้วผมจะจับให้
เฮ้ย
เอาดิ
เอางั้นเลยเหรอ
เอาดิ
ยาตัวใหญ่อยู่รอมันจับผมเนี่ย มันว่าวละมันว่าวละพวกมันก็สเปซหนีกันละ
โดนกูแน่
นี่ตัวนี้ HBJ ไม T อันนี้รวย
กูดักไง
นี่รวยอันนี้รวย
กูดักไง
ตายแล้วมึง
เออระเบิด
สวยตายหนึ่ง
450,000
เอ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยตัวอื่นเลยตัวอื่นเลย
เฮ้ยมีตัวอะไรมาก็ไม่รู้มีแก๊งอะไรมาก็ไม่รู้เฮ้ยมันลงว่ะเพอร์มาลงเพอร์มาลงตัวด้าน
ไหนไหนปิงหน่อยปิงหน่อย
มาตรงนี้มาตรงนี้ให้หมดมาตรงนี้
ปิงอ๋อโอเคปิงแดงปิงแดง
เปลี่ยนผ้ามา
NW
เปลี่ยนผ้ามาตัวทานวิ่งทะลุเข้าไปเลย
เซตฟาร์ม
คนหลบไปก่อนเลย เดี๋ยวโดนไปแคป
นี่ตรงนี้เต็มเลยเซตฟาร์ม
โอ้เยอะมากเลยพี่
โอเคโอเคโอเค
เว้ยไม่ได้
เอาดิเอาดิมันเป็นเซตฟาร์มมันเป็นเซตฟาร์มมันเป็นเซตฟาร์ม
อ๋อปิดทันไหมปิดทันไหมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ปิดทันไหม
กูตัวใหญ่แล้วกูตัวใหญ่แล้วเล่นกูหน่อย
ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว
ปิดทันปะวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัว damage เลยเนี่ย
ปิดให้ทันจบจบจบให้ไวจบให้ไว
ฮิวเลยไหนเนี่ย ฮิวเลยไหนเนี่ย
อย่าตายเด้อ
อยู่ไหนอะเนทอยู่ไหน
อย่าตายเด้อ ใครรู้ว่าจะตาย
โอ้งั้นก็ถอยก่อนถอยก่อนรอฮิวรอฮิว
กูไม่มา
เนทไม่มาเฮีย
เนทช้าเนทช้าเฮียเนทช้า
โอ้ตายเฮีย
ผมกำลังจะมาถึงนะ
เฮ้ยหลังเข้านะหลังเข้านี่ตึงเลยนี่ตึงเลยอันนี้ตึงเลย
ถอยเข้าวงไปได้แหละลูกเข้าวง
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าออกมา
หลังเทียบ10
อบอย่างใหญ่
จ่ายอีกหนึ่ง
เพิ่งจะมาเนี่ยเพิ่งจะมาถึงเลยนะ
ช้าว่ะ
โอ้ไม่ช้าจังอ่ะ
ก็บอกอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นผมกำลังมาเนี่ย
จบเลย
กูคนเดียวใช่ไหมมีกูไก่ไผ่ใช่ไหม
เฮ้ยมันเดินตามมาเนี่ยไอเซต ที่เราเล่นเมื่อกี้เราจะเล่นไหมเนี่ยเราจะเล่นไหมตอนนี้ฮิวเราอยู่พร้อมแล้วไม่เหรอ
ตอนนี้
ลอยหมอบน้ำโซนไปอ่ะแล้วเล่นมัน
เอาใช่ไหมเดี๋ยวได้
ออนปิงออนปิงเราจะเล่นไม่เล่นเราจะเล่นไม่เล่นออนปิง
ผมมีไบค์อ่ะผมมีไบค์อ่ะ
รออะไร
งั้นเอาดิงั้นเหลืองก็จับเลยเหลืองลงจับเลย
รออะไรอ่ะ
ผมมีพาไบค์
เดี๋ยวจับให้
เล่นได้ไหม
สวย
นี่ธนู เฮ้ยระวัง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 ใจเย็นๆมัน regroup กันแล้วนะมัน regroup กันแล้วนะ รอแป๊บรอแป๊บ3 2 1
เอามันแคปเอามันแคป ลองเนี่ยพระมันเนี่ยพระตัวเดียว
space space skill เสร็จ skill เสร็จแล้ว space skill เสร็จแล้ว space
จ่ายเราจ่ายเรามันจ่ายเรามันจ่าย
จ่ายแล้วเตรียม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 นี่ดูตรงผมไว้ดูตรงผมไว้5 วิ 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 3 2 1แม่งมี
พระมันจะตายละพระมันจะตายละ
พระมันจะตายแล้วพระมันจะตายแล้ว
พระมันจะตายแล้วนิดเดียวเพื่อนนิดเดียว
เออตาย
เอาแม่งเลยเอาแม่งหมดเลย
แล้วตัวใหม่แล้วตัวใหม่ ผมจับได้ผมจับได้ ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันขึ้นมาไม่ได้ทุกคนมันขึ้นมาไม่ได้
ระวังนะมันวิ่งเข้าบอดนั่น ใจเย็นด้วยใจเย็นด้วย
เอาแทงเอาแทงเอาแทง เกิดแทงแม่งเก็บของ
โอ้เพอร์มา
แทงเก็บของไปว่ะเจอแทงแล้ว
ที่ผมมีนะตามหน่อย
โอเคโอเคโอเคเมาอัพ
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
เก็บของข้างหลังด้วย
ผมเห็นพระแล้วผมเห็นพระแล้วผมเห็นพระแล้ว
ไอ้พระมันผมมากหัวละมากหัวละ พระตรงมากหัวนะ
โอเคพระใช้ skill กันไปแล้ว
มันมีลองโบนะ
พระใช้ skill กันไปแล้วพระใช้ skill กันไปแล้ว
มันมีลองโบนะ
ระวังระวังระวัง5 วิ 5 วิมีตัน
พระตายพระตายพระตายโอ้ไม่ตายเคียว
ไม่ตัวผมไม่ตัวผม
พระตาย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 
ไอ้เคียวด้านหลังเพลง ไอ้เคียวด้านหลัง2 ล้านพี่ตามไป
คือแถมยาให้มึงขวดนะครับ
เริ่มตายเริ่มตาย
เป็น 4.2
ก็ อย่าอยู่นานได้เท่านี้พอละพอละพอละ
พอแล้ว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 
พอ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 
มันจะตายแล้วตายมันตายแล้ว
มาเอาก่อน
ออกมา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 
มันมาเรื่อยๆเลยมันมาเรื่อยๆเลย
เอาที่ไหวแพงก่อนแพงก่อน
มันมาเรื่อยเลย
เฮ้ยมีคนเด็กเด็กฟาร์มแคมป์อยู่อุ้ยอู้6.3
เฮ้ย
เอาดิ
เยี่ยม6.3
6.3ได้น่าจะจับได้ไอ้ตัวนี้
เอาเลยเอาเลยเกี่ยวได้ได้
ไอ้ ได้ ไม่มียาวอล์กไม่มีพระภูมิหายตัว
ชีวิตมันจบสิ้นแล้วไง
เล่นป่ะมาเล่นป่ะ
มันเล่นนะมันหมดหนทางแล้วไง
หมก30แล้ว
มันมาจนตรอก30โอเค
ตีเบาๆนะเดี๋ยวมันแตกตีมันเบา
เออตีเบาๆผมค่อยๆเคาะอยู่ ผมค่อยๆเคาะอยู่
ตีเบาๆค่อยๆตี
เออคืออู้ ของแท้ไม่แตกเลยสักชิ้น
ตีเบา
โอ้ตีเบาสุดๆอ่ะ เก็บหน่อยเก็บหน่อยผมเต็มแล้ว